เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ นี่นะ ดูเขาเนี่ยนั่งนิ่งนะท่านผู้ชมนะ ดูดิ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาน้ำเนี่ยกับขนมนะครับไปให้แกนะ แล้วผมจะลองเข้าไปคุยดูนะท่านผู้ชม เฮ้ย เอฟซีใช่ไหมฮะ แกยังอยู่นะ แล้วแกเนี่ยมีเงาด้วยนะ แกนี่อยู่ที่ข้างบนด้วยอยู่ดิ ไปท่านผู้ชม นู่นนู่น สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับวันนี้พบกับผมเปาเดินสำรวจป่ากันอีกแล้วนะก็ในวันนี้ผมเนี่ยอาจจะขึ้นไปดูสมิงป่านะท่านผู้ชมก็เมื่อวานเนี่ย อ่าสมิงป่านะครับ อ่าได้มายืนมองนะท่านผู้ชมนะก็ไม่รู้ว่าอ่าสมิงป่าตัวนั้นน่ะเป็นไรกับน้องนะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยววันนี้นะเดี๋ยวผมจะขึ้นไปดูนะก็มีพี่ เอฟ ซี หลายๆท่านครับสงสัยนะว่าเป็นพ่อน้องหรือเปล่าผมเองก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมนะก็เดี๋ยวเรานะขึ้นไปดูกันเลยครับก็ก่อนจะไปนะท่านผู้ชมก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยได้เตรียมขนมมาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปให้เขานะท่านผู้ชมนะขนมกับน้ำนะครับก็โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเลย นี่นะท่านผู้ชม ผมเนี่ยก็ได้เตรียมขนมน้ำมานะ เอาไปให้แก ด้วยฮะ เผื่อแกเนี่ยหิวอะไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยจะขึ้นไปคุยกับแกนะว่าแกเนี่ยเป็นอะไรกับน้องนะ นี่ท่านผู้ชม อุ้ย ลื่นนะท่านผู้ชม โหร้อนมากฮะ นี่นะ ดูแดดดิท่านผู้ชม ร้อนมากๆเลยอะ โอ้ท่านผู้ชม ป่าเนี่ยรกมากเลยนะ อ๋อ อะไรติดเสื้อไม่รู้นะท่านผู้ชม โอ้หนามเนี่ย เกี่ยวนะท่านผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าผาเหมือนกันนะท่านผู้ชม นู่นนะ ไปแล้วท่านผู้ชม ก็ข้างบนนู้นก็ถึงแล้วนะท่านผู้ชมนะ นู่นนะ ก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินขึ้นไปเส้นนี้กันเลยนะ ไปฮะ โอ้ มีใครอยู่ไหมวะ ท่านผู้ชมครับ เฮ้ย ใช่ไหมพี่ ใช่ไหม เขาเนี่ยยังอยู่นะท่านผู้ชมนะ เจอไหม จักจั่นเนี่ยร้องเนี่ยดังมากนะ ดู โห โคตรร้อนเลยนะท่านผู้ชมนะ ดูแดดดิ เหมือนกับแกเนี่ยมองผมด้วยนะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าแกเนี่ยต้องการน้องวุ้นหรือเปล่านะ เพราะเมื่อวานเนี่ยแกเนี่ยยืนดูผมตรงก้อนหินตรงนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็เมื่อวานเนี่ยน้องวุ้นเนี่ย ร้องไห้ด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเขากับน้องวุ้นเนี่ยเป็นอะไรกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมเนี่ยจะลองเข้าไปคุยกับแกดูนะท่านผู้ชมนะ ลองเข้าไปปรึกษาดูนะว่าแกเนี่ยเป็นอะไรกับน้องนะ นี่นะดูดิ ผมก็ยัง สองจิตสองใจอยู่นะครับยังไม่กล้าเข้าไป ใกล้ๆแกสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวแกเนี่ยจะทำร้ายผมเอานะ เดี๋ยวผมเนี่ยขอดูปฏิกิริยาเขาก่อนนะครับ เจอไหมท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะเข้าไปดูใกล้ๆนะ ดูดิ แกเนี่ยนั่งนี่ไงนะ เจ้า เจ้า ดูท่านผู้ชม ผมเอาของมาให้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ นี่นะ ดูเขาเนี่ยนั่งนิ่งนะท่านผู้ชมนะ ดูดิ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอาน้ำเนี่ยกับขนมนะครับไปให้แกนะ แล้วผมจะลองเข้าไปคุยดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมขอไว้กล้องตรงนี้นะ เกิดมีอะไรนะผมจะได้ เคลื่อนไหวทันนะท่านผู้ชมนะ ถือกล้องไว้เนี่ยมันลำบากนะครับ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะ ดูท่านผู้ชม ดูการเคลื่อนไหวของเขานะ ดูแกเนี่ยนั่งนิ่งเลยนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลองเข้าไปคุยกับเขาดีๆนะ ไปท่านผู้ชม โจ้ เอามีวิยา ไอ้ไอ้น้องโก้เทีย เลย โอเค อ๋อนี่ดอ ท่านผู้ชมครับผมไม่กล้าเข้าไปนะ เขาเนี่ยอยากกินมากนะ ท่านผู้ชมครับ คือผมเนี่ยให้ของเขาไปแล้วนะ แล้วเขาเนี่ย เดินไปทางนู้นแล้วท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวลองไปดูนะว่าเขาเนี่ยไปไหนนะ เฮ้ย เอฟซีใช่ไหมฮะ แกยังอยู่นะ แล้วแกเนี่ยมีเงาด้วยนะ แกนี่อยู่ที่ข้างบนด้วยอยู่ดิ ไปท่านผู้ชม นู่นนู่นนู่น ถือของไว้ด้วยนะ ไปไหนอ่ะ เรียบเรียบ แกเนี่ยหายไปเลยนะท่านผู้ชมนะ จ้า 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 ลุง โอ้แล้วไปไหนก็ไม่รู้พี่ เอฟ ซี เข้าไปข้างบนหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปดูนะ ลุง ลุง โจ้ ไวมากเลยท่านผู้ชมหายไปแล้วก็ไม่รู้นะ ไวจริงๆนะ โจ้ ท่านผู้ชมหายไปแล้วนะ ก็ตะกี้นี้ผมก็คุยกับเขาได้ประมาณ ไม่กี่คำนะท่านผู้ชมแต่เขาก็บอกผมอยู่นะ ว่าเขาต้องการน้องวุ้นนะครับ ทำไงดีท่านผู้ชม แต่เขาไม่บอกนะว่าเขาเนี่ยเป็นอะไรกันกับน้องวุ้นนะ แต่เขาบอกแค่อ่าอยากได้น้องวุ้นกลับมานะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะขอตัวกลับแล้วนะท่านผู้ชมนะ แต่ผมเนี่ยจะ กลับไปพิจารณาดูอีกทีหนึ่งนะท่านผู้ชมก็ พี เอฟ ซี ท่านใดที่ อ่าไม่อยากให้น้องไปเนี่ยบอกผมได้นะ เพราะว่าแกเนี่ย ไม่ใช่คนปกตินะผมว่านะ ไม่น่าจะใช่พ่อน้องวุ้นด้วยนะครับ เพราะว่าผมถามไปว่าแกเนี่ยเป็นอะไรกับน้องแกก็ไม่ตอบไม่อะไรนะแต่แกบอกมาแค่ว่าอ่า อยากได้ตัวน้องวุ้นนะฮะ เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวเดินทางกลับแล้วนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยร้อนมากเลยนะ และแกเนี่ยก็หายไปไหนเราก็ไม่รู้นะท่านผู้ชมนะ ไปแถวๆนี้แหละนะครับไปท่านผู้ชม ร้อนมากนะท่านผู้ชมนะ ผมเนี่ยอ่านั่งพักได้แป๊บหนึ่งแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยอ่า ขอนั่งอีกสักแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็ยังไม่หายเหนื่อยเลยนะ โอเคครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาพูดนะครับ ตอนที่ผมเนี่ยเดินขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ ก็แกเนี่ยพูดได้ไม่กี่คำเองนะ แกก็เดินหนีผมเลยนะครับ เขาบอกว่าเขาเนี่ยอ่าต้องการน้องวุ้นนะครับ ก็ผมถามไปว่าแกเนี่ยเป็นอะไรกับน้องนะ แกก็ไม่พูดอะไรเลยนะท่านผู้ชม แกบอกมาแค่อย่างเดียวนะว่าต้องการน้องวุ้นนะ โอ้ยนี่นะท่านผู้ชมนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ย เดี๋ยวจะลองคิดดูอีกทีนะครับ แล้วถ้า พี เอฟ ซี ท่านใดนะ ที่ไม่อยากให้น้องวุ้นเนี่ยขึ้นมาอยู่กับแกนะครับ ก็ เม้นบอกผมได้นะท่านผู้ชมนะก็โอเคครับผม ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะเดินทางกลับละ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับ ใครที่ชอบก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอลาเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้านะท่านผู้ชมนะ ไป